สวัสดีค่ะ พบกับน้ำทิพย์บ้านบอนสีสุรินทร์ค่ะ วันนี้น้ำทิพย์จะพาทุกท่านมารู้จักกับบอนสีอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่มีหน้าตางดงามและสีสดเอามากๆเลยล่ะค่ะ จะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งสายหวานก็ได้เลยนะคะ จะเป็นตัวไหนนั้นเดี๋ยวตามน้ำทิพย์เข้าไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกท่านกระถางข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ น้องมีชื่อว่าปีกกินรีค่ะ เป็นไงบ้างล่ะคะ สีสดและงดงามเหมือนกับที่น้ำทิพย์ว่าไว้จริงๆใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันค่ะ ปีกกินรี บอนสีไทยพันธุ์โบราณ พื้นใบสีแดงอมชมพู ขอบใบสีเขียวสลับขาว รูปทรงใบ มีทั้งทรงไทยตะโพกผายและทรงใบเรียวค่ะ มีก้านสีเขียว ยิ่งเลี้ยง ยิ่งโตก็ยิ่งกัดสีสดค่ะ ยิ่งสวยก็ยิ่งน่าหลงไหลเอามากๆเลยล่ะค่ะ และก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายและโตไวค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงบอนสีค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าเก็บสะสมเอามากๆเลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีหน้าตาคล้ายกับบอนสีตัวอื่นๆเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศรนารายณ์ ง้าวกวนอู ฮองเฮา และอีกมากมายค่ะที่น้ำทิพย์ยังไม่ยกตัวอย่างมาให้ชมกันค่ะ แต่ก็จะมีจุดเล็กๆนะคะ พอที่จะสังเกตง่ายหน่อยค่ะ คือขอบใบหยักสีเขียวสลับขาวนี่แหละค่ะ ที่หลายๆตัวที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่มีเหมือนกับปีกกินรีค่ะ ก็สำหรับบ้านบอนสีสุรินทร์นะคะ ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันค่ะ จะเป็นไซส์ baby ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไซส์กำลังโตค่ะ ราคาก็มิตรภาพนะคะ มีค่าจัดส่งทั่วไทยค่ะ 80 บาทไม่บวกเพิ่มค่ะ และถ้าหากท่านใดที่มารับหน้าสวนนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งราคาค่ะ นั่นก็คือลดให้อีกนะคะ และมี rate ราคาสำหรับแม่ค้าด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวติดต่อน้ำทิพย์มาที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ก่อนลากันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้ำทิพย์และเพจ Facebook บ้านบอนสีสุรินทร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้ำทิพย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ